ครับผม สวัสดีครับลุงพร้อม ฝนตกมากเลยครับตอนนี้ครับ ครึ้มเลยนะฮะ ตกป่าย่างเยอะครับ ครับ มาที่ข่าวแรกเลยนะครับ ท่านดร.ชินภัทร ภูมิรัตน์นะครับ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ได้แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการเขตทั่วประเทศ แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิกทุกโรงเรียนนะครับ ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2556 นะครับ โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลนะจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน งบเงินอุดหนุนภาคเรียนที่ 1 นะครับ ปีการศึกษา 2556 30% หลัง ตอนนี้ครบ 100% แล้ว ยังไงทุกโรงเรียนนะครับ ก็ตรวจสอบดูได้ที่บัญชีจัดสรรของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกโรงเรียนนะครับ ก็จะได้เงินมาบริหารจัดการโรงเรียนให้มีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นนะครับ มาที่สพป.นครพนมเขต 1 นะครับ ท่านมารุต อุปนิสากรนะครับ แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนในสพป.นครพนมเขต 1 นะครับ บอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ได้พัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษานะครับ หรือว่า Education Management Information System นะครับ หรือว่า EMIS นะครับ เพื่อจัดเก็บข้อมูลสถิติทางการศึกษาด้วยระบบสารสนเทศของโรงเรียน ซึ่งก็มีข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษานะครับ ข้อมูลการศึกษาเพื่อปวงชน เรียกว่าครบทุกข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นทางเขต 1 นะครับ ขอให้โรงเรียนนะครับ ทุกโรงเรียนในเขต 1 ได้บันทึกข้อมูลสถิติทางการศึกษาด้วยระบบสารสนเทศของโรงเรียนให้ครบถ้วนถูกต้อง ซึ่งก็สามารถนำมาใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ดำเนินการผ่านทางเว็บไซต์ของสพฐ.ให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ นอกจากนั้นทางเขต 1 นะครับ ยังแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับ บอกว่าทางสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ได้กำหนดจัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการเขียนหนังสือราชการและการโต้ตอบเอกสาร เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการเขียนหนังสือราชการ หลักการเขียนหนังสือรูปแบบต่างๆนะครับ โดยวิทยากรที่มีความสามารถจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คุณครูท่านผู้บริหารสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่สำนักบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ทางเขต 1 นะครับได้แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับ ในเรื่องของการสรุปรายงานผลการประเมินการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมานะครับ และนอกจากนั้นทางเขต 1 ยังได้จัดทำเอกสารนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการส่ง สถานศึกษานักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีนี้นะครับ ปี 2556 โรงเรียนใดสนใจที่ต้องการที่จะส่งโรงเรียนพระราชทาน ก็โหลดแล้วก็มาเป็นคู่มือไว้ได้เลยนะครับ มาที่สพป.นครพนมเขต 2 นะครับ ท่านวัชโรจน์ ชัยพิเดชนะครับ ได้แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียน ประธานเครือข่ายทุกเครือข่ายนะครับ บอกว่าทางสพป.นครพนมเขต 2 นะครับ แจ้งกำหนดการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับเขตนะครับ บันทึกไว้เลยครับคุณครูครับ วันที่ 26 ถึง 29 สิงหาคมนะ จะเป็นการแข่งขันทางวิชาการระดับเขตนะครับ ดังนั้นในปี 2556 นะครับ ทางนครพนมมุกดาหารก็จะเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นทางเขต 2 นะครับ ก็ได้ทำปฏิทินออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้คุณครูท่านผู้บริหารได้เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ประชุมชี้แจงครูนะครับ ซึ่งปฏิทินก็จะเป็นไปตามที่แข่งขันเมื่อปีที่แล้วนะครับ อย่างเช่นทุกเครือข่ายนะครับ ทุกเครือข่ายต้องแข่งขันคัดเลือกตัวแทนให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม ต่อจากนั้นก็จะมีการมอบ username password นะครับ ให้แก่โรงเรียนที่เป็นตัวแทนระดับเครือข่ายภายในวันที่ 1 สิงหาคม เพราะฉะนั้นเอาทุกเครือข่ายทุกโรงเรียนนะครับ ได้ดูปฏิทินแล้วก็แจกจ่ายครูบาอาจารย์เพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมในการแข่งขันทักษะวิชาการระดับเขตแล้วก็ระดับภาคต่อไปนะครับ นอกจากนั้นทางวัชโรจน์ ชัยพิเดชนะครับ ยังแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนบอกว่า ทางคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ กำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะครับ ทุกๆ ปีนะครับ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมนะครับ เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนใดที่สนใจที่จะนำคณะครูลูกๆหลานๆนักเรียนนะครับ ไปศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็สมัครได้เลยนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกหลานของเรา ทางเขต 2 นะครับ ยังประชาสัมพันธ์เรื่องของการแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎนะครับ เงินทองของมีค่า และก็ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่ 5 ประจำปี 2556 นะครับ ก็เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนที่สนใจเรื่องเศรษฐศาสตร์การเงินส่วนบุคคล และก็ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พัฒนาความรู้ความสามารถ เอาโรงเรียนใดที่สนใจก็สมัครได้เลยนะครับ ตั้งระหว่างวันที่ 10 มิถุนายนถึง 5 กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เจริญพร คำจารย์มีโอกาสไปสังเกตการณ์การประเมินคงสภาพโรงเรียนในฝันนะครับ ที่โรงเรียนนาว่าพิทยาคม นาว่าพิทยาคม ณ เวลานี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ภายใต้การบริหารงานของท่านบัญชา ยี่สารพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนาว่าพิทยาคมนะครับ บอกว่าวันนี้นะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการประเมินนะครับ เพื่อรับรองต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศนะครับ จะเข้าประเมินที่โรงเรียนนาว่าพิทยาคม เพราะฉะนั้นคุณครูมณีรัตน์ เดชโฮมเจ้าของโครงการก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์มางานนี้เจริญพร คำจารย์ก็จะนำลูกๆนักเรียนจากนาอินนาโอนาขอพัฒนานะครับ ไปศึกษาดูงาน เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญท่านที่เคารพรักนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านผู้มีเกียรตินะครับ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการ รับรองต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศนะครับ ที่โรงเรียนนาว่าพิทยาคม อำเภอนาว่านะฮะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับ ในช่วงนี้นะครับ คณะกรรมการประเมินรับรองโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนดีศรีตำบลนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าประเมินที่โรงเรียนบ้านอุนานาว่านะครับ แล้วก็โรงเรียนบ้านนาหัวบ่อ ส่วนวันนี้ 4 กรกฎาคมนะฮะ คณะกรรมการประเมินชุดที่มีท่านศึกษานิเทศบุรินทร์ วรรณวงศ์เป็นหัวหน้าชุดนะครับ ก็จะเข้าประเมินเช้านะครับ โรงเรียนบ้านตาล อำเภอท่าอุเทนนะครับ ของท่านธงชัย ชำนาญไพร ส่วนตอนบ่ายนะครับ ก็จะเข้าประเมินโรงเรียนชุมชนคำพอกท่าดอกแก้วนะครับ วันนั้นก็เรียนเชิญท่านที่เคารพรักนะครับ ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ให้การต้อนรับเป็นกำลังใจให้ทุกโรงเรียนนะครับ ได้ผ่านสถานศึกษาดีศรีตำบลนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่สำคัญของหลานของเรานะครับ ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับ วันนี้ 4 กรกฎาคมนะครับ ท่านศุภชัย โพธิ์สุ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่าน สอบจ. เชี่ยวชาญ อินทริงนะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพรักร่วมงานฌาปนกิจศพคุณแม่โท อินทริงนะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของท่าน สจ. เชี่ยวชาญ อินทริง วันนี้นะครับ เวลา 15 นาฬิกาประชุมเพลิงนะครับ ณ ฌาปนสถานป่าช้าบ้านนาเดื่อ ตำบลนาเดื่อ อำเภอศรีสงคราม เรียนเชิญท่านที่เคารพรักร่วมงานในครั้งนี้ครับ ลุงพร้อมครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทางท่าน สจ. เชี่ยวชาญ อินทริงด้วยนะครับ มาในช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้าน มาตรฐานสากล
ครับ แล้วยังไงครับ เรื่องงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อวานนี้ฮะ ทางกองนโยบายและแผนของสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งมีทางท่านตรีภพ ชินบูรณ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาเป็นประธาน ก็มีทางนางสาวศิริรัตน์ อินทรเกษม ผู้ช่วยอธิการฝ่ายนโยบายและแผน ท่านธวัช เอี่ยมสมนะฮะ ผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนเนี่ย ร่วมกันพิจารณาและจัดทำแผนงบประมาณของมหาวิทยาลัยของเรา แต่ไม่ได้บอกมาว่างบประมาณที่จะเสนอไปหรือว่าทำแผนตรงนี้ขึ้นมานี้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็เพียงรายงานให้ทราบว่าในทุกส่วนของมหาวิทยาลัยเรามีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะฮะ แต่ถ้าหากว่าท่านจะทำประกัน